สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่คือต้นเล็บครุฑลังกาของเรานะคะ เป็นต้นใบถ้วยแล้ววันนี้พี่โพจะมาสอนวิธีการชำกิ่งเล็บครุฑลังกาค่ะ นี่คือน้องใบถ้วย และนี่คือมือของพี่โพค่ะตัดเลย โอ้โห พี่ตัดทั้งกิ่งยาวๆ นี่มันเกือบเมตรเลยนะพี่ มาได้มาเท่านี้แล้ว แล้วเราก็จะริดใบทิ้งนะคะ ไม่ต้องไปเสียดายนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะ ถ้าเราไม่เอาใบออกเนี่ยเดี๋ยวมันจะคายน้ำเยอะไปค่ะ เกือบหมดแล้วนะคะ ก็เหลือไว้นิดเดียวนะ ตรงยอดค่ะ แล้วเราก็จะตัดเป็นท่อนเล็กๆนะคะ ปึ๊บ เดี๋ยวเพิ่ง จึ๊บ โอเค ก็จะได้น้องหน้าตาแบบนี้เลยนะคะ 3 ต้น เดี๋ยวเราจะไปเอาดินใส่กระถางนะคะ แล้วก็เริ่มต้นการชำเลยค่ะ แล้วเราก็จะคลุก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 ดินแบบนี้นะคะ นี่เป็นดินที่เราหมักเอง แล้วก็ผสมกับขุยมะพร้าว ดินที่หมักเองก็จะอยู่ข้างใต้โต๊ะแบบนี้เลยค่ะ เจ๋งเนาะ แล้วเราก็จะเอาเจ้าใบเล็บครุฑลังกาเนี่ยแหละค่ะ มาเป็นตัวรองใต้กระถางแบบนี้เลย ใส่ดินเข้าไป แล้วเราก็จะเสียบลงไปอย่างนี้เลย อันที่2 อันที่ไม่มีใบไม่ต้องกังวลนะ เดี๋ยวมันจะโอเคค่ะ และอันที่3 รดน้ำให้ชุ่มเลยนะคะ แล้วก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยค่ะ
สุดยอด